ผลงานชิ้นเอก สตอ จะวาดในสตอสตอแปะเทป อ่า โอเค น่าจะเริ่มได้แล้วโอเคสตอแปะ เทป นี่ ดูซิจะสู้กล้วยแปะเทปได้หรือเปล่าลุงมาเลย เชยชมได้ตามใจฉันว่ามันดูไม่ค่อยแปลกใหม่เลยนะ เหมือน อะไรแปะเทปอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ค่อยได้แล้วแมวอะไปดีกว่า เสียเวลาเสียลมอ้าวลุงไงพูดงี้อ่ะ งาน masterpiece เลยนะเนี่ยสตอแปะเทปไปนะมูลค่ามันน่าจะหลักประมาณหลายพันล้านนะเนี่ย อันนี้นี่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 เอางี้แล้วกันนี่นี่นี่สตอสตออะไรดีสตอคิด วิเคราะห์ เรียบร้อย มาลุงมาเชยชมผลงานได้
ความแปลกใหม่มันหายไปไหนกันเนี่ย
ไงพวกเนี้ย ไม่แปลกใหม่ตรงไหนวะเฮ้ย นี่ต้องการอะไรครับเนี่ย อ่ะ นี่ชิ้นใหม่สตอแมน หวังว่าน่าจะชอบ เต็มเฟรมเลยเนี่ยเต็มเฟรมเลยมา สีกากว่ะเอ้าไม่ด่ากันงี้เลยเหรอ